การใช้ Google Sheets ง่ายขึ้นอีกขั้นด้วย Gemini ที่พร้อมช่วยคุณวิเคราะห์ข้อมูลหลายตารางในครั้งเดียว แต่คุณรู้ไหมว่าการอัปเดตล่าสุดนี้อาจเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณทำงานกับข้อมูลไปจริง ๆ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คงพลาด Google Sheets ที่ได้รับการอัปเดตจาก Gemini มาพร้อมกับความสามารถใหม่ ที่จะทำให้การจัดการข้อมูลของคุณง่ายขึ้นอย่างมาก ด้วย Gemini คุณสามารถวิเคราะห์และสร้างสูตรซับซ้อนจากข้อมูลหลายแหล่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างกราฟแก้ไขข้อผิดพลาดและอธิบายการทำงานของสูตรต่างๆได้ อีกด้วยการอัปเดตล่าสุดยังเพิ่มความสามารถในการจัดการการแก้ไขที่ซับซ้อนหลายระยะและเข้าใจตารางข้อมูลได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถตั้งคำถามและวิเคราะห์ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ได้อย่างละเอียดโดยเลือกโต๊ะข้อมูลที่ต้องการใช้และปรับแต่งข้อมูลเป้าหมายได้ตามต้องการด้วยคุณสมบัติเหล่านี้คุณสามารถสร้างสูตรซับซ้อนจากหลายโต๊ะข้อมูลในคำสั่งเดียววิเคราะห์และสร้างกราฟจากข้อมูลหลายตารางเพื่อค้นหาข้อมูลเชิงลึกแก้ไขข้อมูลหลายตารางในครั้งเดียวด้วยคำสั่งเดียวเจาะจงการวิเคราะห์โดยเลือกข้อมูลเฉพาะให้ Gemini วิเคราะห์เรื่องที่คุณสนใจเช่นสรุปข้อมูลหรือสร้างสูตรจากข้อมูลเฉพาะการอัปเดตนี้จะเปิดให้ใช้สำหรับผู้ใช้ Business Standard Plus Enterprise Standard Plus และผู้ใช้ที่มี Gemini Education หรือ Gemini Education Premium Add-on รวมถึงผู้ใช้ Google AI Pro หรือ Ultra ด้วยอย่างไรก็ตามคุณคิดว่า Gemini จะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานกับข้อมูลของคุณไปไหม คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่านี่คือก้าวกระโดดสำคัญของ Google ในการผสาน AI เข้ากับแอปพลิเคชันทั่วไป แบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราค่ะ ที่มา Android e.rt https://www.android.rt.com/google-sheets-gemini-multi-table-analysis-3608696/